กุญแจมาแล้ว
ขออนุญาตเติมน้ำชานะคะ น้ำชาเพิ่มไหมคะ
เบื่อปนปลาทู เบื่อปนปลาทูโบน่าโบนี่ เมื่อวานกินพิซซ่า วันนี้ มากิน เอ็ม เค ตามอัตภาพ ตามอัตภาพนะทุกคนนะ ตามอัตภาพ ตามอัตภาพ มาได้พอได้มากินมียก
ยังไง ผมมีละอืม อืม อืม เอาเอาเอา
อันนี้มื้อเช้าหรือมื้อเที่ยง อันนี้มื้อเที่ยงนะทุกคน ปกติผมกินข้าวสองมื้อนะฮะ บางวันก็มื้อเดียวฮะ ผมมักจะเป็นหนักไปทางธรรมยุทธ์นะฮะ นะครับผมมาเด้อ มาเด้อ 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 พ่อใหญ่เล็กเมื่อไหร่จะเอาลูกมาส่ง ย่ามไหนเสียวลูกมาส่ง อ่ะทุกคน สวัสดีและสวัสดีนะมา ลูกชิ้น เอ็ม เค นะทุกคนนะ อย่าเพิ่งเบื่อนะจ๊ะทุกคน
ก็จะใส่ได้อันนั้น
เนาะ ชิ้นอะไรเนี่ย ทำไมมันแตกโป๊ะอย่างเงี้ย
อ่าระวังนะ ไม่ไม่กินกินได้เลยครับไม่เป็นไร
มาไหมทุกคน มาจ้ะทุกคน เบื่อ อาหารอยู่บ้าน เมื่อวานก็ไปกินลิซ่า มื้อนี้ก็มากิน เอ็ม เค จะเป็นชีวิต เบื่อ เบื่ออาหาร วันพุธใช่ไหมครับ ยินดีนะ วันนี้วันอะไร
วันจันทร์ วันจันทร์
เย้ น้องเนยใกล้จะมาแล้ว มีหน้าร้องเพลงไม่ออกเลยนะ เพราะไม่มีเพื่อน อืม นะทุกคน ขอบอก เมื่อวานก็กินพิซซ่า วันนี้ก็มากิน เอ็ม เค ชีวิตดีดี เพราะเราเป็นคนดี นะ เมื่อคืนก็กินมาม่า อืม อาหยงยุ่งเหยิง ใกล้จะรับงานได้แล้วนะหยงนะ เตรียมตัวนะ
เป็นอุด้ง
เอาไหมเนี่ย
เส้นอูด้ง
อูด้ง
กระด้ง
อือขอบอกว่า อร่อยสุด อย่าไม่อิจฉากันนะ ทุกคน แค่เรื่องนี้กินน้ำไม่เจอนะทุกคนนะ ห้าแม่ยง วายรีบ จัดการเลยคุณนะ
ครับ
จัดการเร็วๆเพราะว่าเขาต้องรีบแล้ว อย่าไปขอกินอ่างหนาเด้อ
ในโซดาเสียงเป็นไหม เสียงชัดไหม
อืม ขวัญชนก
มากิน
ขวัญชนกธรรมศิลป์
ฮะ
ขวัญชนกธรรมศิลป์ เมื่อไหร่พ่อจะกลับมาบ้านแท่นอยากให้มาเลี้ยง เอ็ม เค ตัวลูกสาวจะเนาะ แต่ละมือ แต่ละมือผ้าพอมากินแต่พิซซ่าก็ เอ็ม เค จนมาบ่ห่วงลูก
เซลเลย หากินเองเลย
ขวัญชนก คุณก็กิน ปลากินเขียดไปก่อนนะตอนนี้นะ กินกบกินเขียดไปก่อนนะ
มาเซล
ตอนนี้คุณ คุณพ่อ คุณพ่อคุณก็
แต่ก็ครับผม อิ่มนะครับ มาเซล
เอาให้อิ่มนะครับคุณ เดี๋ยวก็กลับไปบ้านแท่นไปเลี้ยง เอ็ม เค นะครับที่ที่บ้านแท่นไม่มีหรอก เอ็ม เค มีแต่เนื้อย่างเกาหลี มีแต่เนื้อย่างยังก็เข้าไปนะมีแต่ทอนเนื้อย่างเกาหลีนะ
ใช่
อืม คุณพ่อ ชอบอะไรครับชอบอูด้งป่ะครับ เอาให้หมดนะจ๊ะ อืมถ้าให้ลูกบังเสียดอกบ่เป็นหยังดอก คือศีรษะพอเนาะ บามาเดือนหนึ่งแล้วก็กลับบ้านเลย รถก็สตาร์ทได้หมดแล้วรถจอดในบ้านค่อยนะ
เพิ่งแชทบอกไอ้นินจาว่าให้เอารถไปนวดล้อหน่อย
อืมโอ้เอาไปเรียนมา อืม โอเคจ้า